ผมเคยเกลียดกระจกครับ ไม่ใช่เพราะผมไม่หล่อหรือไม่มั่นใจในตัวเองหรอก แต่เพราะทุกครั้งที่มองมัน ผมจะเห็นคนที่ผมไม่อยากเป็น ตอนนั้นผมทำงานบริษัทใหญ่ เป็นหัวหน้าทีมที่ใครก็ต้องฟัง เงินเดือนดี ชื่อเสียงดี ดูเหมือนชีวิตน่าอิจฉา แต่ในความเป็นจริง ผมเหมือนคนที่เดินหลงอยู่ในเขาวงกต ใครพูดอะไรไม่เข้าหูก็หงุดหงิด เจอลูกน้องทำพลาดนิดเดียวก็ขึ้นเสียงใส่ ทั้งที่ผมก็รู้ตัวนะ ว่าผมไม่ควรเป็นแบบนั้น แล้ววันหนึ่ง ผมกลับบ้านค่ำเหมือนเคย เหนื่อย หงุดหงิด เบื่อทุกอย่าง จังหวะที่เปิดประตูห้อง ผมเห็นลูกสาวผมวัยแค่5 ขวบ ยืนอยู่หน้ากระจก แล้วทำหน้าเหมือนโกรธใครอยู่ ผมถามว่าเบาว่า หนูทำอะไรอยู่ลูก เธอไม่ตอบ แต่เลียนแบบท่าผมเป๊ะเลย ชี้นิ้วทำหน้าเครียด แล้วพูดว่า นี่ไง หนูเป็นพ่ออยู่ พ่อชอบทำหน้าแบบนี้ใส่แม่ ผมหัวเราะไม่ออกเลยครับ เพราะกระจกที่ผมเคยเกลียด มันดันอยู่ในร่างลูกตัวเอง และมันสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจผม ตรงเกินไป คืนนั้นผมเปิดไฟห้องน้ำมองหน้าตัวเองในกระจกบานเล็กๆเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ จริงๆ แล้วผมไม่ได้อยากเป็นคนแบบนั้นหรอกครับ ผมไม่ได้อยากเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย หรือพูดแรงใส่คนอื่น แต่ผมแค่เหนื่อยมาก ตั้งแต่เด็ก ผมเติบโตมาในบ้านที่ความเงียบคือภาษาหลัก พ่อผมเป็นทหารเก่า พูดน้อยแต่ดุ แม่ผมเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งมาก เวลาทะเลาะกันไม่มีใครตะโกน ไม่มีใครร้องไห้ แต่จะเดินแยกกันไปอยู่คนละห้อง แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเลยโตมากับความเข้าใจว่า ถ้าเงียบได้ก็ไม่มีใครผิด แต่ความรู้สึกมันไม่ได้เงียบตามหรอกครับ มันสะสมแล้วก็ตกตะกอนอยู่ในใจเรานั่นแหละ พอเข้าสู่วัยทำงาน ผมพยายามพิสูจน์ตัวเองตลอด ทำงานล่วงเวลากลับบ้านดึก ทำทุกอย่างให้คนอื่นยอมรับ จนวันหนึ่งผมได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้า ตอนนั้นผมดีใจมาก แต่ไม่รู้เลยว่าภาระที่ตามมา มันคือเงาที่ผมแบกไม่รู้ตัว จากคนที่เคยพูดน้อย กลายเป็นคนที่ต้องตัดสินอยู่ตลอดเวลา ต้องบอกว่าใครผิด ใครถูก ต้องพูดให้คนทำตาม ทั้งที่ในใจผมยังสับสน จนไม่แน่ใจว่าความเครียดที่ผมแบกอยู่ มันมาจากงานหรือมาจากใจตัวเองกันแน่ แล้วก็กลายเป็นว่า ผมพาความเครียดนั้นกลับบ้านทุกวัน ไปใส่กับคนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ภรรยา ลูก กลายเป็นกระจกบานใหญ่ที่ค่อยๆ สะท้อนความจริงที่ผมไม่กล้าดู ผมเคยคิดว่าผมเก่งแล้ว แต่ความจริงคือ ผมยังไม่เคยรู้จักตัวเองเลยด้วยซ้ำ หลังจากวันนั้น วันที่ลูกเลียนแบบผมหน้ากระจก มันก็เหมือนมีอะไรบางอย่าง เริ่มขยับในใจผมครับ ผมเริ่มเงียบจริง ๆ ครั้งแรกในชีวิต ไม่ใช่เงียบเพราะอึดอัด แต่เงียบเพราะอยากฟังว่าข้างในใจเรามันพูดอะไรอยู่กันแน่ ผมเริ่มตื่นเช้ากว่าเดิม ก่อนที่บ้านจะตื่น แค่ได้นั่งจิบกาแฟเงียบๆ มองแสงแดดผ่านผ้าม่าน มันก็เหมือนใจได้หายใจครั้งแรกในรอบหลายปี วันหนึ่ง ขณะเดินไปส่งลูกที่โรงเรียน เธอจูงมือผมแล้วถามเบาๆว่า พ่อ เวลาเราทำหน้านิ่งๆ คนอื่นจะรู้ไหมว่าเรารักเขา ผมหยุดเดินเลยครับ เด็ก5 ขวบ ถามคำถามที่ลึกยิ่งกว่าหนังสือธรรมะ10เล่มรวมกัน และผมก็รู้สึกบางอย่าง เหมือนใจมันโดนแตะ แบบเบาๆ และนั่นแหละครับ มันทำให้ผมเริ่มมองสิ่งรอบตัวต่างจากเดิม ผมเริ่มเห็นว่าชีวิตก็เหมือนกระจกหลายบาน บางบานสะอาด บางบานฝ้า บางบานแตกร้าว แต่ทุกบานสะท้อนสิ่งเดียวกัน คือตัวเราที่อยู่ข้างใน ผมเคยคิดว่าคนอื่นทำให้ผมหงุดหงิด แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่สะท้อนกลับมา มันคือความคาดหวังในใจผมเอง ผมเคยคิดว่าคนไม่เข้าใจผม แต่ลึกๆ ผมต่างหากที่ไม่เคยเข้าใจตัวเองเลยด้วยซ้ำ วันนั้นผมเริ่มเข้าใจแล้วครับว่า กระจกที่สะท้อนแค่สิ่งภายใน มันคือทุกสถานการณ์ในชีวิตที่กำลังชี้ให้เราดูใจตัวเองอยู่ เงียบๆ
ผมเริ่มใช้ชีวิตช้าลงครับ ไม่ใช่เพราะเบื่องานหรืออยากหนีความรับผิดชอบ แต่เพราะผมเริ่มรู้ว่า ถ้าผมไม่หยุดดูข้างในบ้าง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว มันก็จะกลายเป็นศัตรูหมด ผมเริ่มลองเปลี่ยนวิธีคิดเวลามีคนพูดไม่เข้าหู แทนที่จะคิดว่าทำไมเขาเป็นแบบนั้น ผมลองถามตัวเองว่าทำไมคำพูดนี้ถึงกระทบใจเราแรงขนาดนี้ บางครั้ง ผมก็เจอคำตอบง่าย ๆว่า เพราะมันแตะจุดที่เรากลัวว่าเราเป็นแบบนั้นจริง ๆ ยกตัวอย่างนะครับ ครั้งหนึ่ง ลูกน้องผมเคยบอกว่า พี่ดูไม่ค่อยฟังคนอื่นเลยครับ ตอนแรกที่ได้ยิน ผมหงุดหงิดมาก แต่พอผมเอาคำเนี้ยกลับมานั่งดูในใจ มันก็จริง ผมชอบพูดก่อน ชอบตัดสินก่อนที่ใครจะอธิบายจบด้วยซ้ำและนั่นไม่ใช่ความผิดเขา แต่มันคือเงาที่สะท้อนให้ผมเห็นตัวเองผ่านปากเขา หรืออย่างกับลูกสาวผม แทนที่ผมจะสอนว่า หนูอย่าทำหน้าบึ้งนะลูก ผมเปลี่ยนมาบอกว่า พ่อจะยิ้มให้หนูทุกวันนะ หนูจะได้จำหน้าพ่อยิ้มไว้มากกว่า เพราะผมรู้แล้วว่า เด็กไม่เรียนรู้จากคำพูด แต่เรียนรู้จากกระจกที่ชื่อว่าเรา เราทุกคนต่างเป็นกระจกให้กันครับ คนที่มาทำให้เรารู้สึกไม่ดี อาจไม่ได้ตั้งใจ แต่เขากำลังช่วยเราสะท้อนให้เห็นบางอย่างที่เรายังไม่เคยมองชัด ถ้าใจเรามีความโกรธอยู่ลึกๆ เราก็จะมองคนอื่นในแววตาที่เต็มไปด้วยการป้องกันตัว ถ้าใจเรามีความกลัว เราก็จะรู้สึกว่า โลกนี้เต็มไปด้วยอันตรายและคนไม่น่าไว้ใจ แต่ถ้าใจเราเริ่มนิ่ง เริ่มเห็นโดยไม่รีบตีความ โลกทั้งใบก็จะเริ่มเปลี่ยน พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธานสำเร็จแต่ใจ นั่นหมายความว่า สิ่งที่เราพบเจอในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันไม่ได้เริ่มจากข้างนอก แต่มันเริ่มจากใจเราเชื่ออย่างไร ถ้าเราเชื่อว่าโลกนี้ไม่น่าไว้ใจ เราก็จะเห็นแต่เรื่องหลอกลวง แม้แต่ในแววตาคนที่หวังดีกับเราด้วย ถ้าเราเชื่อว่าไม่มีใครรักเรา เราก็จะมองข้ามทุกความห่วงใยที่คนรอบข้างแสดงออก เพราะใจเราตั้งไว้แล้ว แต่ถ้าเราเริ่มเชื่อว่า ทุกเหตุการณ์คือบทเรียน และทุกคนคือครู ใจเราก็จะเปลี่ยนมุมจากตั้งรับเป็นตั้งสติ จากมองหาโทษเป็นมองหาความจริงที่สะท้อนกลับมา โลกภายนอกไม่ได้เป็นอย่างที่มันเป็น แต่มันเป็นอย่างที่ใจเรามอง และกระจกที่แท้จริง ก็ไม่ใช่สิ่งใดไกล แต่มันคือสติที่สะท้อนใจเราให้เห็นตามจริง ทุกวันนี้ผมยังคงมองกระจกอยู่ทุกเช้าครับ ไม่ได้มองเพื่อเช็คทรงผมหรือดูว่าหน้าตาโอเคไหม ผมมองเพื่อถามใจว่า วันนี้เราจะสะท้อนอะไรออกไปสู่โลกใบนี้ดีนะ ผมเริ่มยิ้มให้คนมากขึ้น แม้ในวันที่ตัวเองยังเหนื่อย เริ่มฟังลูกจริง ๆ โดยไม่หยิบมือถือ เริ่มบอกขอบคุณภรรยาในเรื่องเล็กๆ ไม่ใช่เพราะอยากเป็นคนดี แต่เพราะผมรู้แล้วว่า สิ่งที่เราสะท้อนออกไปจากใจ มันจะย้อนกลับมาเป็นโลกที่เราอยู่ทุกวัน ถ้าใครสักคนฟังคลิปนี้อยู่ แล้วกำลังรู้สึกเหนื่อย อยากให้รู้ไว้นะครับว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตทันที แค่เริ่มจากใจ เริ่มจากการสังเกตสิ่งเล็กๆ ที่กระทบใจเรา แล้วถามตัวเองว่า สิ่งนี้สะท้อนอะไรในตัวเราบ้าง อย่ากลัวที่จะเห็นตัวเอง เพราะยิ่งเรากล้าส่องกระจกตรงๆ เราก็ยิ่งมีโอกาสได้เข้าใจมากกว่าตัดสิน และเมื่อใดที่ใจเรานิ่งพอ เราจะเห็นเลยครับว่า คนที่เราคิดว่าเป็นปัญหา เรื่องที่เราคิดว่าแย่ มันคือผู้ส่งสารที่สะท้อนความจริงบางอย่างในใจเรากลับมาอย่างซื่อสัตย์ที่สุด โลกภายนอกอาจไม่สมบูรณ์ แต่ใจเราสามารถสะท้อนความเข้าใจและความเมตตาออกไปได้ และนั่นอาจเป็นสิ่งเดียวที่โลกต้องการจริง ๆ ก็ได้ครับ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณหยุดมองกระจกในใจตัวเองได้แม้แค่สักครู่ ฝากกดแชร์ให้ใครสักคนที่คุณรัก เผื่อเขากำลังต้องการใครสักคน สะท้อนความรักกลับไปให้เขาบ้าง